กับพี่แพรรี่พี่จะไม่ติดตามฟอร์ดเลยใช่ไหม
สำหรับ
เสียใจจัง
พี่หอมตามตลอดนะ
ไม่เป็นไร
ตามดูน้องฟอร์ดนะจ้า
น้ำหยดลงหินทุกวันหินก็ยิ่งแต่แข็งแรงครับ
ทีหลังอย่าพูดเล่นพี่อีกนะ
หินก็ยิ่งแต่ชอบครับเพราะว่าหินจะได้สะอาดพอน้ำหยดลงหิน อุ้ยขอบคุณครับพี่สามสี
น่ารักคลิปเก่าแต่น่ารัก
หินด่าใช่ น้ำหยดลงหินทุกวันหินด่า
ด่าเพราะรัก
หินหนีบ <laughs> หินวีนฉ่ำเลย ชอบครับเอาจริงๆไหมถ้าฝอไม่โดนด่าหนึ่งวันอะฝอจะรู้สึกแบบ ขาดอะไรไปสักอย่างอะ จริง
ให้คุณแพรด่าตลอดอย่างนั้นเนี่ยหยอกหยอกคุณแพรไม่อยากด่าหรอกคุณแพรน่ารัก
น่ารักน่ารักเลย แม่ยกพร้อมยกขันหมาก เตรียมเลยเตรียมเลย
แน่นอน
ทรงผมแบบนี้ทรงอะไรครับ ทรงกำลังจะมีแฟนครับไปบอกช่างเลยครับทรงนี้ครับไปบอกเลยตัดตามคุณฟอร์ดทรงที่แบบกำลังคลั่งรักอะไรเงี้ย พร้อมใส่ซองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปงานแต่งต้องไปงานบวชก่อนนะครับ
ใส่ใจไปดีกว่า
ผมต้องบวชก่อน ตอนบวชเขาก็ห้ามมีความรักอีกแหละทีเนี้ยยากอีกแหละ <laughs> ซีรีส์เกาหลีกำลังสนุกเหมือนหนังเนี่ยเนาะ เหมือนหนังเนี่ยเนาะทุกคนแบบเกมรักเกมร้ายอะไรเงี้ย บวชกี่เดือนล่ะครับจริงๆผมแบบอยากบวชให้ได้สักปริญญา9เลย
อีกแล้วหยอกอีกแล้ว
ผมจะบวชให้ได้สักปริญญา 9เลยครับ
เดี๋ยวคุณแพรก็โกรธอีกละ
รุ่นนำทุกเมื่อเลย ทั้งเชียร์ทั้งลุ้นเอ้ยแกก็มีทรงของแกอยู่ไม่ได้จีบแกติดเลยนะเอาจริงๆหยอดแกทุกวันหน่อยเนี่ยไม่ได้ติดเลยนะ
ติดแล้วติดแล้ว
ทุกคน เขาทดสอบใจฟอร์ดเอ้ยฟอร์ดก็สู้สุดใจอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ติดตามฟอร์ดเพราะกลับมาคืนดีกับพี่แพรรี่เอ้าถ้าฟอร์ดไม่ดีกับพี่แพรรี่พี่จะไม่ติดตามฟอร์ดเลยใช่ไหม เสียใจจัง ไม่เป็นไร น้ำหยดลงหินทุกวันหินก็ยิ่งแต่แข็งแรงครับ <laughs> หินก็ยิ่งแต่ชอบครับเพราะว่าหินจะได้สะอาด พอน้ำหยดลงหิน อุ้ยขอบคุณครับพี่สามสี หินด่าใช่ น้ำหยดลงหินทุกวันหินด่า หินหนีบ <laughs> หินวีนฉ่ำเลย ชอบครับเอาจริงๆไหมถ้าฟอร์ดไม่โดนด่าหนึ่งวันอะฟอร์ดจะรู้สึกแบบ ขาดอะไรไปสักอย่างอะ จริง น่ารักน่ารักแหละ แม่ยกพร้อมยกขันหมาก เตรียมเลยเตรียมเลย ทรงผมแบบนี้ทรงอะไรครับ ทรงกำลังจะมีแฟนนะครับไปบอกช่างเลยครับทรงนี้ครับไปบอกเลยตัดตามคุณฟอร์ดทรงที่แบบกำลังคลั่งรักอะไรเงี้ย พร้อมใส่ซองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปงานแต่งต้องไปงานบวชก่อนนะครับผมต้องบวชก่อน ตอนบวชเขาก็ห้ามมีความรักอีกแหละทีเนี้ยยากอีกแหละ <laughs> ซีรีส์เกาหลีกำลังสนุกเหมือนหนังเนี่ยเนาะ เหมือนหนังเนี่ยเนาะทุกคนแบบเกมรักเกมร้ายอะไรเงี้ย บวชกี่เดือนล่ะครับจริงๆผมแบบอยากบวชให้ได้สักปริญญา9เลย ผมจะบวชให้ได้สักปริญญา9เลยครับ รุ่นนำทุกเมื่อเลย ทั้งเชียร์ทั้งลุ้นเอ้ยแกก็มีทรงของแกอยู่ไม่ได้จีบแกติดเลยนะ
คนสวยเนอะ
เอาจริงๆหยอดแกทุกวันหน่อยเนี่ยไม่ได้ติดเลยนะ